นี่เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเล่น
อะไรดิ
Terraria กันนะคะ ก็
เกาะเฮียอะไรมึง
เราใช้ตัวเดิมนะคะ ส่วนไอ้ไอ้ที่ปากหมาชุดที่ก็เปื้อนนะคะ
อ้าวอยู่ดีๆกูโดนพูดด่าด่าว่าปากหมา
น้องน้ำน้องน้ำกดกดเบอร์ลุงได้ให้ยังไงเอา
ตาย
โอเค รอแป๊บหนึ่งนะคะ
กดเลย
เดี๋ยวขอใส่เบอร์ให้ยาก่อนก็ขออภัยแป๊บหนึ่งนะ กดเบอร์ใครอ่ะ เล็กไหนวะไม่รู้
กูเล่นแทนเอง
ไม่ได้ไอ้สอง
เย่ ดาบดาวตกมึงไปเอามาจากไหนวะ มึงไปเอาดาบดาวตกมาจากไหน
เล่นบนไง
ในบนสวรรค์
เออ
นี่ โอ้ขอเล่นบางดิไม่ได้เล่นมาเป็นชาติแล้วเนี่ย
กูก็ไม่ได้เล่น
แป๊บนึงกูเล่น
ก็ขอให้เพื่อนเล่นสักแป๊บนึงนะคะ
เอ้ยมึงจะขอหอกอะไร
ลุงเล็กใช่ไหมอ่ะ
อันนี้เป็นของใครอะ
ของกูอะ
เออแล้วมึงจะขอเขาทำไมขอเป็นเจ้าของเหรอ
เออจ่ายมาลุงเล็ก
นี่ของที่โหดที่สุดของเกมคืออันนี้โมโลท็อป อยากรู้ไหมทำไมมันถึงเจ๋ง
อย่าเพิ่งยังไม่ได้ลุงกำลังจะเขียนเล็กเนี่ย
เดี๋ยวกูจะเสกบอสให้ดู
มันมีอยู่แล้วหาเอากับไปละสอบมันอย่างไง
ขี้เกียจส่ง
นี่เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจะเรียกบอสที่ที่เฮี้ยที่สุดในโลกมา โคตรเจ๋งไอ้สัสบอสตัวนี้ เดี๋ยวเจอโมโลท็อปแป๊บเดียวแม่งก็เสือกตายนะ ดูกูจะเรียกบอสออกมาเลย แป๊บเดียวไม่ถึงนาทีกูฆ่ามันได้แน่นอนไอ้สัตว์ลืมไปว่าเลือดมึงนิดเดียว โทษทีนึกว่าเลือดมึงมีเยอะ
นะ
เลือดมึงมีนิด
มาเอานะย่า
เลือดมึงมีนิดเดียวให้กูทำไงอะตายแล้วเนี่ย แป๊บนึงขอซูมแป๊บ เออ เชอะ คนละอันกันแล้วเออใช้ยายา
ในบอสนะ ในบอสปะ
แป๊บนึงดีดู จะเรียกบอสอีกตัวหนึ่งมาแล้วเมื่อกี้ตาย ตายแล้วบอสจะหาย
ไม่อยู่ไหนวะ
แป๊บนึงดิซูมออกแป๊บดิ นี่ไงด้านล่างนี่ไงเป็นไงล่ะ เนี่ยบอสที่เก่งนี่
โอ้ขอลองเล่นหน่อย
เก่งสัสๆเลย
เก่งสัตว์เลยเหรอ
เออ
มันโหดขนาดนั้นเลย
มันไม่ได้เก่งหรอก แต่มันมีเวลามันตีมันตีรัวๆไง
รัวรัว ถ้าเราบินตลอดมันจะทำอะไรได้ป่าวะ
มันน่าจะทำได้ มันจะบินตามเราไง เออใส่ไฟซะนะ
มึงเข้ามาจากไหนวะ ตรงนี้เหรอ
ที่จริงมึงจะอัดคลิปมึงจะอัดคลิปวันนี้ก็ได้นะ
มึงไปเอาบอสมาจากไหนไอ้ฟิล์ม นี่
นะ
ได้แล้ว ยัง
โอ้ มา
เดี๋ยวไอ้ฟิล์มไปกดอะไรเนี่ย
ไม่ได้กดดู
โอเคเจอแล้วเก้าแปดสี่เนี่ยนะ ฮะ แม่นเหรอ
ตายแล้วมะนาวกูมึงใช้ท่าดิมะนาว มะนาวมันก็ใช้ท่าไม่ตายดิจะไม่ตายหรอก เออ คอมโบหน่อย โอ้โห คอมโบหน่อย
ก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนเกมไปสักพักหนึ่งนะเกมนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เดี๋ยวเราเปลี่ยนไปเล่น
อ้าวแล้วแล้วเราจะ ชื่อคลิปว่ายังไงนี่คือคำถาม
สองเกมหันษา
เอ้ย
คิดได้ไงคิดได้จากสมองกูเมื่อกี้เนี่ยแหละ ก็เดี๋ยวเราจะมาเล่น
มึง
sleep dot ot ไม่ใช่ sleep dot io
มา เล่นกับกูไหมล่ะกูเล่นในคอมเอง ต่อให้
เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะคะเล่นเลยฟิล์มเลย
อะไร อะไร
อ้าวมึงจะเล่นคอมไม่เหรอ
กำลังเล่นเกมเออก็มึงบอกว่ามาเล่นในคอมเล่นในคอมได้กูก็จะเปิดเนี่ยอะไรจะเปิดเนี่ย
ให้หนูขอ
อะไรจะดูอนิเมะด้วยเลยเนี่ย
ถ้างั้นเราเล่นรอรอบหนึ่งก่อนนะ
เออมึงไปเล่นรอเลย กูจะแดกมึง
สัตว์เอ้ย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  อันนี้
ได้เดี๋ยวกูเล่นด้วยเดี๋ยวกูฆ่าเดี๋ยวกูช่วยฆ่า
ไอ้เหี้ย โหดสัตว์ไม่กดร้องจริงนะ
มึงชื่ออะไรมึงชื่ออะไรเร็วๆมึงชื่ออะไร
ผมไม่ได้ตั้งชื่อครับผมเล่นไปเรื่อยผมไม่ได้ตั้งชื่อครับผมเล่นไปเรื่อย
มึง skin ที่อะไร
ๆผมเป็น
กู skin ฮีโร่
ผมไม่ได้ตั้งชื่อผมบอกว่าผมเล่นเรื่อยๆ
กูหันแล้วตั้งแต่แม่ แม่กับมึงดูปานิโม
เมื่อกี้กินตัวโหดไปได้แต่เสียดายไอ้เหี้ยเมื่อกี้ที่เราแดกไปแดกไปหมดแล้วนะเราเลยได้น้อยกว่า
อ่าแล้วกูจะพามึงติดลิขสิทธิ์เองครับ
โอ้เพื่อนบอกว่าจะพาเราติดลิขสิทธิ์นะคะ
ให้แล้วเดี๋ยวมึงจะชิบหายครับ
ถ้าผมไม่ชิบหายครับผมขอตบหัวเพื่อนสักรอบครับ
ติดลิขสิทธิ์มึงเสียตังค์นะ
ครับผม
ไปลิขสิทธิ์เพลงเพียบ
โอ้ยล้อมันเรียบร้อยเล่นกับใครไม่เล่นในโทรศัพท์ก็ล้อมได้นะไอ้เหี้ยน้อง
อ้าวไอ้โทรศัพท์ก็ลงกูได้ใช่ไหมเคยติดอันดับหนึ่งมาแล้ว
กูเคยติดอันดับสองเท่านั้นแหละ
เดี๋ยวกูดูหนัง X ดีกว่า
เอ้ไอ้ลามก
พ่อ
สวัสดีค่ะกูดี้เองนะคะ วันนี้เนี่ยกูก็จะมา
ไอ
เดี๋ยวเราขอไปโหลดเกมนี้ก่อนเราจะตั้งชื่อเกมว่า
dot io เขียนไงวะ
เกมหันษานะคะ
S อะไรก็
อุ้ยเหี้ย
S S I อะไร
ไม่ใช่ S I O ไม่ใช่ เดี๋ยวเราขอมาโหลดเกมนี้ก่อนนะมีแต่คนบอกว่าเกมนี้มันสนุกสนุกอาจจะคิดว่ามันกากชิบหายนะวายก็นะ
เอ้ยเจ็ดเค เกมนี้กูอยากเล่นมากเร็วๆมึงมาเลย
ก็ขอตั้งชื่อว่าสามเกมหันษาตะลุย
แล้วเมื่อกี้มึงบอกว่ากี่เกมนะสองเกมหันษาเดี๋ยวมึงมาเล่นกับกูก่อนมา
สองเกม
กูไม่กูดู skin แป๊บกูใส่ skin นี่นะ เดี๋ยวเอาไว้แล้วกูชื่อฟิล์ม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
กูชื่อฟิล์ม F L M อ่ะกูเติม S กูเติม Z A ให้
ยี
มาถึงกูก็เจอของดีเดียว <laughs> อุ้ย
คอมมึง
จะตายแล้ว
คอมบอกค่อย
บอกค่อยค้าง โอ้ยลบเกมโคตรเยอะบอกเลย
เป็นเลน
เพื่อเพื่อมาเล่นสลิปดอท
เลนโบว์ค่ะ
ไอ โอ เนี่ย
เรามาเป็นเลนเบค่ะเลนโบค่ะ
เลน
นี
เลนเบเลนโบ่มันเป็นยังไงวะเลนเบเลนโบ
ไม่รู้จักหรอคะน้อง
กู ตอนนี้เอสเคมิติระดับอยู่แต่ เอาไอ้จะตายแล้วเนี่ยนี่คือการเล่น
นี่คือความเหี้ยของการเล่น sleep dot aa นะคะ
สลิป ดอท เอ เอ เอาแป้ดูแนวโค้ง
.io ค่ะ เออขอโทษแทนเพื่อนที่
กูคำหยาบ
สารเลวคนนี้ด้วยนะคะ
กูคำ
เพอเอิญอีเหี้ยนี่คำหยาบเยอะชิบ
มึง
ยัน เดงศิล
เออกูดูแล้วดูแม่งหมดทุกคลิป
เสียนปะล่ะ
อีเหี้ย แบบโอ้โหเสียงน้องเสียงพี่เสียงกาเสียงไก่แม่งมา อยากเห็นไหมกูจะเปิดให้ดูเนี่ย
ไม่เอาเล่นสลีปก่อนโอ้ย
มึงยังไม่เจอกูเลยเนี่ย
ถ้ากูติดอันดับแล้วเดี๋ยวกูจะโชว์มึงให้ดู
เออแล้วกูตีระดับนะมึงเสร็จกู
พวกขี้เกียจปาดก็ไม่อยากจะจุนจี้แค่อยากเอาหน้าไปถีบหน้าอุ้ยเหลืออยู่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
อยากมาเตะไม่กายนะมึงคิดซะว่ารุ่นพี่
เหลืออยู่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะคะเฮียสุดแล้วเว้ย
ยันแป๊บหนึ่ง
โอ้ตายแล้วค่ะ
ยันเดเม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโมจะมาแนะนำเกมในโทรศัพท์ให้เพื่อนๆได้ลองเล่นกันค่ะ เป็นเกมที่เวลาว่างเมื่อไหร่
ไก่ไก่ไก่
มึงอะไม่เล่นสักที
เอ้ากำลังมาดูของมึงอยู่เนี่ยกำลังมาดูคลิปมึงอยู่เนี่ยหกร้อยแปด มาวัดสกอร์กันไหมล่ะว่าใครจะเยอะกว่ากัน กูจะเกรียนคนใหญ่ตัวใหญ่ให้ดู มึงอยู่ไหนสายบน กูอยู่ขวาบนน่ะ
ถ้ามึงเห็นเรนโบว์อ่ะคือตัวกูแล้วแหละเพราะไม่มีใคร
กูอยู่ขวาบน ตามมากูชื่อฟิล์มชื่อฟิล์มซ่า
ฟิล์มเฮียสุดเฮียสุดเด้อ
มึงจะเอา
เอาให้ตาย
อ้าวเดี๋ยวมึงติดลิขสิทธิ์แน่นอนเพลงนี้ เดี๋ยวกูเปิดให้ฟังเลยไหม
ไม่เป็นไรครับ
แอปกูจะตายแล้วเออไม่ตายว่ะโอ้ยเท่อุตส่าห์ไปเปิด
ขอ
YouTube แป๊บเดียว
เยดโดนะคะเมื่อกี้มันไม่ได้พูดว่าเยดเคมันพูดเยดโดนะคะ
กูพูดเย็ดเข้
ไอสัตว์นะครับผม
อีนะครับผ
ไอ้
ม
นี่นะครับผม
กูไม่ไปทางไปเดียวกับมึงนะครับเดี๋ยวกูโดนฆ่าครับ มึงจะให้กูช่วยหรือมึงจะให้กูฆ่าครับ
ถ้า ถ้ามึงเห็นตัวเรนโบว์คือตัวกูแล้วแหละไม่มีใครที่เป็นเรนโบว์เหมือนกูแล้วแหละไอสัตว์
เมื่อกี้กูเห็นเลนโบตัวใหญ่ๆไอ้สัตว์เนี่ยไม่คิดว่าเป็นมึงพวกกูนั้นตัดหน้าไปแล้ว
สัตว์เอ้ยสัตว์ถึงว่าทำไมกูตาย
เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ได้ชื่อมึงเลยนะครับผม
เฮีย และชื่ออะไรล่ะครับ
มันมันมีชื่อ G G W P X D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 
เมื่อกี้ผมไม่ได้ชื่อชื่อนี้นะครับผม
เออก็บอกแล้วไม่ใช่มึงนะมึงจะ เย็ดเคตอนนี้ เออเย็ดโดตอนนี้ แหมเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์แน่นอน
วูแบตกูเหลือห้าเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยตกน้ำหน้าครับ
มา
มึงเออตายได้อุ้ยอุ้ย ไม่ได้มองกูเลย ถ้ากูติดอันดับหนึ่งนะกูจะร้องกูจะติดจ้ะกูจะแบบเจอมึงเมื่อไหร่กูฆ่ามึงเมื่อนั้นอ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้กูเจอเรนโบว์ด้วยตัวเล็ก
ตัวเล็กๆอ่ะ
ได้อย่างมึงเลยเมื่อกี้กูหันไปดูอะ ฆ่าได้แล้ว
แต่ก็ทำไม่ได้เลย
เออก็มึงยังมีชีวิตอยู่มึงรู้ไหมไอ้สัตว์กูฆ่าไปเรียบร้อยดู เป็นไง
มึงที่เท่าไหร่วะ
ยังไม่ติดไอ้สัตว์แต่ตอนนี้มีสกอร์ห้าร้อยแล้ว หกร้อยเจ็ดร้อย แปดร้อยเก้าร้อยแล้ว ขึ้นหนึ่งพัน
กูก็ผ่านเว้ย
กูขึ้นหนึ่งพันแล้วล่ะกูฆ่าเองด้วย
ก็ได้เก็บปากก็ไม่อยากจูจี้ไอ้เหี้ยนี่มันนำกูไปแล้วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอุตส่าห์นำได้โอ้แค่นี้ก็
โอ้กูตาย
สองพัน เฮ้ยระวังถึงด้วยกันนะ ตอนนี้สองพันแล้ว กว่าอะไรอะ กว่าอะไรอะ งอเป็นไง เปียว
อันดับที่เท่าไหร่ละ
เปียวเจ้า
เมื่อกี้ผมอันดับที่สี่สิบนะครับ
ยังไม่ติดยังไม่ติด มันมีเหรอมัน
เอออะไรน่ะอะไรน่ะอ๋อไม่ใช่ตัวมึงรอดไปฟิล์มถ้ามึงเป็นตัว
ก็ตัวกูใหญ่แล้วไปกลัวอะไรตัวเล็กๆกระจิ๊ดจิ๊ดอย่างมึงแต่กูก็ขนกลัวไว้
ดึบดึบดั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 บ
เดี๋ยวกูจะไปฆ่าอันดับหนึ่งให้ดูนะมันเขียนว่า top one มึงเจอกูเข้าไปมันมันเขียนว่า top one จริงไหมว่าอันดับหนึ่งอะ
ไม่อะไม่จริง
จี จี ไอ้สัส
เฮียจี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 ดิ
ของมึงไม่จี จี ของกูไป top one อะ
ไอ้เหี้ย
คนละเซิร์ฟแล้ว
กูสาฆ่าตัวอันดับหนึ่งได้ ไอ้เหี้ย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 นี่สัตว์
มันอาจจะไม่ใช่อันดับหนึ่งก็ได้เห็นตัวใหญ่ๆเนี่ย
อ่ะแล้วอันดับอะไร
ตอนนี้สองสองอะไรไม่รู้เจ็ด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 มาแล้ว
เฮ้ยนี่แน่เลี้ยวโอ้ยเหี้ย
โอ้ยอันดับหนึ่งติดไปอันดับสอง
ก็วันนี้ ขอให้ไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะขอจบคลิปเพียงแค่นี้เบ๊ะ